แอวเวียงลอ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สะพานแขวน อยู่หมู่บ้านลอ ตำบลลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินข้ามสะพานแขวนทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ สะพานแขวนข้ามแม่น้ำอิง แอวเวียงลอ ปั่นสองล้อ พ่อเมียงลอเก่า อยู่ตรงสะพานเวียงลอ สะพานแขวนเวียงลอ นำเที่ยวข้ามสะพานแขวนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำอิง ที่ไหลมาจากกวานพะเยานะครับ ที่จะลงไปสู่แม่น้ำโขง ฝั่งอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ สะพานแขวนใหญ่มาก ยาว ฝั่งนู้น จะเป็นแม่น้ำอิงไหลมาจากกวานพะเยา ตรงนู้นจะเป็นเขา นี่ครับสะพานแขวน ฝั่งนี้น้ำจะเดินทางไปลงแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำอิง ฝั่งนู้น จะข้ามไปไร่นาชาวบ้านหรือไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ถามป้าเขาว่าข้ามไปบ้านใหม่ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางแม่น้ำอิงพอดีเลย สวยงามมากครับ อยู่อำเภอจุน จังหวัดพะเยา นี่ครับให้เพื่อนๆดู แม่น้ำอิงฝั่งนี้เดินทางลงแม่น้ำโขงนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้น ทะลุฝั่ง ป้าเขาบอกว่าฝั่งนู้นจะมี กู่เก่าคือเมืองโบราณ วัดเก่า ฝั่งนู้นก็มี ตอนที่สร้างใหม่ๆ นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ดูความสวยงาม สร้างด้วยปูนนะครับ ทะลุไปฝั่งนู้น ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ดูฐานเหล็กแข็งแรงมาก สลิง สลิงอย่างใหญ่เลย ที่หลังสะพานไหมนะครับ ดูสลิง อู้ใหญ่มาก หลังด้วยแท่งปูนนะครับ ดู อยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ เพื่อนๆคนไหนผ่าน